โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ part สองของเซิร์ฟน้องผมนะฮะ ก็อยู่กับเมืองเดิมเมืองที่พวกผมหลงนะผมเลยไปเตรียมรั้วมานะฮะ ไปขึ้นไปตัดไม้เมื่อกี้นะฮะ ผมจะไม่หลงอีกแล้วนะครับ เออทำไมหลงวะงงเลยเนี่ยทำไมหาทางขึ้นไม่เจอ โอเคครับผม เนี่ยผมก็วางรั้วอะไรไว้เรียบร้อยนะ
โอ้ยโอ้ย เกือบหล่น
มันอยู่ทางไหนวะ ปิดไม่เข้า
อยากเนาะนอมีหลา
เนี่ย โอเค
จุ๊บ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 
วางรั้ว วางรั้ว วางไว้เลยว่ามุมนี้
ตอนนี้
เฮ้ยใส่ skeleton บัมเตรียมดาบ
ตอนนี้ไม่มีอาหาร
ใช้ดาบเหล็กอีกแล้วเหรอ
ดาบเด็กก็ได้
เหมือนดาบเหล็กกันอะ
ไม่หิน ดาบหิน
เหรอ โอเค วางรั้วไว้
skeleton อยู่บนหัวเรา
จะได้รู้ว่าอยู่ทางนี้ แล้วก็ต้องทะลุไปทางน้ำนี้ อ๋อ ผมว่าแล้ว มั่วมั่วมั่ว
ตอนนั้นก็มาเคยมาแล้วไหม ก็ยัง
นี่นี่มันต้องทะลุมาทางน้ำนี้ โอ้ย เอาไม่ใช่นี่หว่า
อยากนี่เนาะ
ผิดทาง มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
นอมีหลา
ว่าอยากขอมาลำนี่ไง โอ้ มันอยู่ทางนี้ วางแป๊บ
จำไว้นะ
วางแป๊บ
โอ้
อุ้ยเสียงอะไร ใครหล่น ใคร ใครหล่นพื้นดังแอก เออ ถ้าจำไม่ผิดครั้งก่อน
จำจำทางที่มีหญ้า จำหลุมที่มีหญ้า
เออจำว่าหลุม หลุมที่มีอ่ะ
อืม
นี่
บางขาลง
กูโยนนี่
อุ้ย
ตรงนี้เลย
เป็นแนวการตกนักหนา
กูไม่เห็น กูไม่รู้ กูไม่รู้แล้ว กูไม่เห็น กูไม่รู้แล้ว นี่ กูวางมันแบบนี้เลย โอเคครับ ลุย
แมงมุม
ทางไหนวะ
เจอแมงมุม
ฟันข้ามดิ เอ่อ ครั้งก่อนนี่ ตรงนี้มีเหล็ก ตรงที่ผมยังไม่ได้ลง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลง มันจะมีทางหนึ่งอะ ขึ้นไปสำรวจแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบกดตี
ทางนี้เปล่าวะ ที่ขึ้นไปสำรวจแล้วทางนี้เปล่าวะ แล้วมันมีเหล็ก ถ้าไม่ได้ขุด ตรงไหนวะ
ขุดหมดแล้วนะ
ตรงนี้ขุดหมดแล้วใช่ไหม โอเค จะได้ไปต่อเลย โอเคครับ ครั้งก่อนแม่งหลงกันชิบหายวายวอดนะ ถึงกับผมต้องขุดขึ้นไปด้านบนเลยนะ ตอนที่ผมตัดคลิปนะ เอาเฮ้ยอย่าตกเด้ แหลกกระตุก
เออ
โอ้ยตก เอ้ยเฮ้ยรอด
อ้าวมันต้องวิ่งเร็ว สปีดดูที ดับเบิลยู ดี ไอ
ใครมันขุดไม่หมดวะโคน
เออตอนตอนตอนนั้น pickaxe พัง pickaxe pickaxe
โอ้ยกระตุก
ว้า
ว้าอยากขอหมอลำ
จะดีดีดี เอามา
อุ้ยเจอ เจอหนึ่งหน่ออยู่ตรงนี้
ขุดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียงอะไร
อุ้ยหล่นหล่นมาทางไหนวะ
ด้านล่างเบนเพียวก็จะลุกเก็บหล่นมา
อ๋อรู้แล้วโพรงไหนมันทะลุมาตรงนี้
เฮ้ยมันไม่มีหินเลยเดี๋ยวขอขอขอหินหน่อย
ดึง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  เห็นพี่โอนด้วย เบื่อพี่อะก็ไม่อยากรู้จะเป็นที่
ขอหินหน่อย โอเคเอาไว้อุด โว้ จะมาขุดเพียวทำไม แล้วมันก็จะไปยังไงเฮ้ย
ดงบังสิงกิ อาบังเยอะ ดงบัง
โอเคลงชั้นล่างครับ ตรงมืดๆนี่แหละ อืมสว่าง
ชุบชุบ ชุบ ชุบ อ้าววางทำไมสองอันอู้เหล็กเหล็กเหล็กไอ้ไม่ใช่เงิน
ว้าย ลงลงเหล็กๆอะไรล่ะด้านล่างหนู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบหล่น
กดนี้ไปก่อนเลย ฮึบ อุ้ย ไอ้กี่บล็อกวะ กี่บล็อกวะ อุ้ยเสียสกิล
เตรียมดาบไว้
ด้านใต้เลยเหรอ แล้วทำไมกูถืออะไรเนี่ย
อู้ สนใจเหล็ก โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเสียสกิลเสียงเกลเสียงสกิลริตัน
ชุบ ชุบ
ด้านล่างแน่ๆจะเอ๋แน่ๆจังหวะนี้ อ้าว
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 จะขุดเหล็ก
เหล็กเต็มเลย
จะขุดเหล็กเหล็กเอาไว้ อุ้ยอุ้ย
เกือบตายแล้วมั้งน่ะ
อย่ายืนบนเหล็กเขาว่าไม่ดี อ๋อ
ไฟดับ
ข่อยจะขึ้นยังไง ทำแบบ
ซอมบี้กลัวอะไร
ซอมบี้ กลัวนายอ่ะ
มีเสียงซอมบี้ด้วย
โอ้โหโค หน้าลงมาได้แล้ว
ย่ออยู่ โคยังไม่กดเลย
วางทัดก่อนข้างล่างเป็นไง
อ๋อแล้วทำไมอุดทำไมเนี่ย
อ่ะโอเคอ๋อโห
เป็นน้ำปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอได้เงินด้วยแปลว่าอยู่ไวเท่าไหร่เนี่ย
ลาปิดเว้ย
เออลาปิด
แรงเงินกูงงแป๊บ
ลาพิสนี่ว่ะ อุ้ยอุ้ย
เสียงอะไรดังแปะ
อุ้ย
เสียงใครตกระวัง
เฮ้ย
skeleton เดินออก
อุ้ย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 ปักไฟก่อนแล้ว
อุ้ย Enderman ไปไปไป
อย่ามองมันดิ
ไม่มองไม่มอง โอเคคุณลงก่อน
น่าขุดได้ด้วย
คุณลงก่อนคุณลงก่อนคุณลงก่อน
เราจะไม่มอง Enderman โอ้ยใครมาดันวะ ตกใจ
โอ้ยใครคุณอะไรเนี่ยเป็นรูเลย
ขุดลาปิด ขุดลาปิดเอาไปทำอะไร อัปเกรด
ไม่รู้ไม่ไม่น่าใช่
ใช่
อุ้ยมีลาวาแล้วใกล้นี่
อู้ลาวา เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลนอย่าลน
เฮ้ย
emerald emerald เจอ emerald จริงๆไม่ได้ชื่อ ไม่ได้โกหกทำตัวเป็นเด็กทารกไม่ได้โกหกฉันพูดจริงๆอ้าว
ไม่ต้องโกหกโกหกเมื่อกี้เสียงมาแล้ว
โอ้ย เจอ emerald
จริงเหรอ
จริงเอาดูหน้าจอ
โอ้จริงเนาะ เฮ้ยลึกมากอะ แทบไม่ต้องทำอะไรในชีวิตเนี่ย เนี่ยพี่ก็เจอว่ะแอมโลเนี่ยเนี่ย
อืม
เออลามุงลาปิดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ต้องขุดที่ ต้องขุดลงที่ขุดเหล็ก ขอให้เจอเพชรสักก้อนอ่ะโคตรดีใจเลย
ปลาบัมขึ้นขึ้นขึ้นบัม
อุ้ยอุ้ย
เอ้า ของหายไหม
มีมีของที่มือมัน
เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็กลอยอยู่นะไหนไหนไหนอยู่ไหนวะ เหล็กลอยอยู่เมื่อกี้เห็น
โอ้ย ตามตาม
นี่นี่ตรงนี้ป่ะลาวานี่ป่ะ
เออใช่อยู่ที่ลาวา แล้วมันจะเดินจะเดินไปทางอีกทาง
ช่วย
เข้าบ้านไปต่อเปล่าเว้ย
ช่วยกูหลบก่อน
ยังไงก็กล้า
กูหลบก่อน
กล้าเว้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงไปทางไหนแล้วตอนนั้นทางนี้ ทางนี้
อืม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 โอ้ยโอ้ยกระตุก
โอ้
โอ้ยเซิร์ฟอะไรนอกกระตุกชิป
ไปไปทางซ้ายไปทางขวาทางทางซ้าย
เฮ้ยทำไมต้องพูดภาษาอีสานไม่ใช่คนอีสานเอ้ย
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยตรงนี้เป็นลาวามีเพชรเปล่าวะ
ขึ้นพี่พี่ออนขึ้นน้ำไหมไหม
ฮัลโหลขอเพชรหน่อย
ไม่ไม่มี ตอนตอนตอนนั้นขอพี่ออนขึ้นน้ำไหม
เฮ้ยเฮ้ย Enderman ไม่เอาเฮ้ย
ทางน้ำใช่ไหมที่ที่ขึ้น
เอาเอา Enderman ตกลาว Enderman ตกลาวา
เลือดลด Enderman ตกน้ำ
เอ้า Enderman ตายห่าแล้วเสียง
Enderman ตกตกน้ำ
เฮ้ยยังเนี่ยวะ
ทางไหน
เฮ้ยเสียง Enderman อะไรลาวา
โอ้ ทางไหนวะพี่ออนลง จำไม่ได้แล้ว นี่ เฮ้ยไม่ใช่
ว้าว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  you know you know you know สกิดบี
เอ้ยอยู่ไหนวะชื่อชื่อเพื่อนอยู่ไหน
ไปเลย โคตรน่ากลัวเลย เตรียมดาบเลย
โอ้โหอยู่ข้างล่างนี่เลย ตามตามชื่อไปตามชื่อไป ชื่ออยู่ตรงไหนก็น่าอยู่แถวๆนั้น
ต้นตระกูลไทย ขุดแป๊บ
เอ้ยทางไหนวะ เอ้ยเจอเหล็กแล้ว ได้หลงแน่เลยไม่เอาไม่เอากลับกลับกลับ ขึ้นมาดิ หาชื่อบาม ทางทางทางที่อามอยู่ทางกลับ ยากเนอะ น่า เอ้ยลาปิดอะไรหาหมดเลย แต่ดีนะ
อ่าแล้วมีที่ขุดเหล็กเหรอ
ไม่มี
เออแล้วเห็นมาลาพิษ
ไม่ใช่มันขุดได้
อ้าวขุดแบบนั้นได้เฮ้ยเจอทองป่ะเนี่ย
ขอ
ทองเหรอวะ
ไหนอยู่ไหน
ทองนี้ด้วยทำทำที่ขุดเหล็กออกมาด้วย
อ้าวทางไหนขึ้นมา
ชักจะหาทางขึ้นไม่เจอ
ตามมาตามชื่อมัน
อู้
ชื่อ
อู้พี่ตั้นพี่ตั้น
ชื่อชื่อชื่อมาคือทางออก ทางไหนวะ อันนี้แหละ
เอ้ยอย่ายิงปาล์มพี่ตั้น
เร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มจะหลงอีกแล้ว
แฟบหลบได้
เริ่มจะหลงอีกแล้วทางรั้วเมื่อกี้เจอรั้ว แต่ประเด็นคือมัน
โอ้ยวู้ไปแล้ว
เนี่ย
เต็มตูด
มาอยู่ที่รั้ว
คุณเหล็กไปด้วย
มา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 ที่ชื่อมันบอก จะขึ้นไหม เรือพี่โอนอยู่ไกลๆโอ้โหอยู่คนลึก
ทำไมเสียงมันมึงตามมา
ทางขึ้นมันทางไหนวะ พี่หลับเจอรั้วแล้ว
หารั้วที่อยู่ใกล้ๆอ่ะเจอรั้วก็ตรงนั้นไงทางขึ้น
ไม่ว่ามันมีสามทางแยกให้ขึ้นอะ ทางไหน นี่เหรอ ทางที่บักบักทับเยอะๆไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ้ย ลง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  อ้าวทีนี้รั้วรั้วอยู่ไหน
อุ้ย สกิดลาวานิดนึงเมื่อกี้มีสกิดต่อมลาวา
ไหน ขึ้นมาดิ มันไม่รู้ทางขึ้นทางไหน ดูดูให้หน่อย
นี่ทางขึ้นตรงนี้
นายเจ๊กลับมา
ขอเวียน ก็นี่ไงนี่รู นั่นเออรูนี่ เฮ้ยอยู่ไหนวะ อืมหาเหล็กก่อน
โอเค ขึ้นบ้าน
มีเหล็กอยู่สิบสองอันเองอ่ะ
ไปทำที่ขุด กับดัก
โอ้ยโอ้โห emerald อีกแล้ว
โว้ย
นี่บอกว่านี่ไงตรงปั๊มได้เจอละ
อืม เก็บมาดิ อย่ามัวแต่ตะลึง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 โอ้ย
ลบ
อู้
นะ
ถอนหายใจลึกๆอุ้ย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 
ขุดกับหินได้ไหมเนี่ย emerald เนี่ย
ได้ได้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ็มเอ็มเราขุดหินไม่ได้ ลาปิดขุดได้
ขุดไม่ได้หมดเลย
ลุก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  ขุดขุดขุด
ตรงนี้ก็ทองเหล็ก ทำเหล็กขึ้นมา
อยากเก็บเพชร ได้เพชรนี่ดีใจทุกตัดเลย
โอ้ยเอ้ยจะทางขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวแป๊บนึง อยากหาเหล็กอีก เฮ้ยเดี๋ยวอย่าโลภ <laughs> ขึ้นก่อน อย่าโลภจำไว้น้องอย่าโลภ
อ๋อ ทางนี้เหรอที่ลงที่โอเค
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภไม่เอาไม่เอา ความความความโลภความโลภทำให้เราเสียทุกสิ่งจำไว้
โอ้ดาบมา เอาดาบ
ทางขึ้นทางขึ้นอุ้ยทำไมเสียงมี skeleton ด้วย ควักดาบก่อนแล้ว
ดับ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 
โอเคผมขึ้นแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ดับ
ขึ้นมาแล้วทางกลับบ้านทางไหนทางนี้ลวงนี้โอเคโอ้ยสปีดสปีดสปีดเอ้า
ดับ
<laughs> ไหนอย่าอย่ามีปัญหาเหรอฮะ เรียกพวกไปดิฮะ เก่งเหรอโอ้โอ้เก่งเก่งรู้รู้รู้กูรู้มึงเก่งกูรู้มึงเก่งโอเคโอเค ไปละ
ไหนทางไหนวะที่ลงมาเมื่อกี้ ถูกทางไหมลง ถูกจำได้
พม่าแม่น้องมาลำไม่รู้มาลำเขาทำแบบไหน ผมไม่เข้าใจ
นี่ไงถูกทาง ไหน
โอ้เสียงอะไรดังแป๊ก เดี๋ยวเอาเหล็ก
เหลือเหลืออะไรบ้างวะ
เหลือเหล็กเดี๋ยวเหล็กเหลือไว้
อุ้ย
เหล็กอะไรนิดหน่อยหน่อย
เฮ้ย แล้วก็ดูดูมั่งดิ
โอ้ยกระตุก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 จังวะ
ก่อนมาไปอยู่ในเซิร์ฟพี่โอนน่ะ พอพอมาอยู่ในเซิร์ฟปามันลื่นเลย
นั่นลื่นแล้วเหรอ
เออ
อุ้ยนั่นมาบังอีกละ
โอ้ย
อ่าเดินมาบังอีก
ดงบัง
เดี๋ยวไปปลูกข้าวเดี๋ยวว่ะ พาหน้าได้เป็นการทำฟาร์มนะครับผม
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพานี้ขอลงเหมืองมันลงเหมืองให้เสร็จ โอ้โหเหล็กแหม่แล้วแป๊บลงไปขุดเหล็กอีกดิ รวยรวยบอกเลย
เอาเอามีอีกเหล็ก
ไหนไหนโยนเข้าโยนเข้าเตาเผาเลย
นู่นกองหนึ่งกองหนึ่งกับอีกเจ็ด
โยนเข้าเตาเผาเลย
อ้าว
พอปะ
จะเผาอาหารหน่อย
ทำทำทำอีกเตาทำอีกเตา
ไป ไปเอาของมาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ของที่ไม่จำเป็นเอาลงมันอย่าเอาลง
เออเออเออ
ไปเอาดาบ pickaxe ไปพอ
มึงคงคิด ผิดอย่างแรง
ไป ไปลงลงไปอีกครั้ง
แป๊บหนึ่ง ขอ นี่ ขอคับเตาเผาแป๊บนึง
เออทำไปเยอะๆ
รู้สึกว่าได้ใช้เยอะ เบื่อเราเผาไว้หลายอย่างพร้อมๆกัน เดี๋ยวขอเผาเนื้ออันนี้
เอาอะไรวะกินได้หรอ
หิวข้าวกินสเต็กสเต็กสเต็ก
หิวข้าว
สเต็กแดกครับ
กินไก่
อือหือ
หิวข้าวกินไก่
อร่อย เฮ้ยไม่ติดพิษหรอกินนะซาบิเอาเอาเอาลุดลุดลุดเลยลุดเลยงงลุดแป๊บ
เลยไป
โอเคเมื่อกี้อยู่ดีก็เด้งงงเอาแล้วทำไมโอ้ยเล่นตีกับตายเลยเหรอ
หลุดละ อะไร
เลือดเหลือครึ่งหัวใจอ่ะตีทำไม
ฮะ ไม่
มีเนื้อซอมบี้ไหมเออ
ไปลงลงอีกฮะ
ขอยืม ขอยืมมากินแป๊บ เดี๋ยวต้องต้องยืนนิ่งๆไม่ไม่งั้นหลอดอาหารมันลดเร็ว หมดยังวะ ช้ายัง เฮ้ยบามทำทำชุดไปเลยทำชุดอ๋ออ๋ออย่าอย่าเพิ่งทำดีกว่า
อย่าเดี๋ยวหลุดลาวาตาย
ลงไปเลย เออจริง เดี๋ยวเปลือง เก็บของ เก็บของก่อนเก็บอะไรดิ
เออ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 เหล็กดีมาก
ทอดเอาไปด้วย
เหล็กเหลือสิบ
เอาโคเก็บไป
ไม่ปิดด้วยขี้เกียจ
ทอดเอาไปแค่
เอาเอาเอาก่อน
สิบเอ็ดอันพอไม่น่าจะลงอะไรมาก หรือเปล่า ไม่แน่ใจกระดูกเก็บไว้กระดูกเอ้ยบามทำเพิ่มทำเพิ่ม
ตีพี่โอนได้ไหมตอนตอนนี้ตอนเช้าอยู่
หนึ่งสอง
ให้พี่โอนให้ให้เลือดพี่โอนเพิ่ม
เอออย่าเลย เพิ่มเนี่ยเพิ่มไหมเนี่ย
โอ้ตาแดง
รีเจนละ ทำกล่องเพิ่มเลยว่ะกล่องไม่พอ
You need to collect block to craft
อ้าวแล้วทำไม <laughs> มันมันไม่หันหน้าเข้ากัน คืออะไรอ่ะ
Sun you โอ้โห เห็นแต่หัว
มึงคงคิด ผิดอย่างแรง แซงทุกหนูไป
ไปต่อต่อต่อ ลงเหมือง ลงเหมือง
แม่เป๊บแม่เป๊บเป๊บวิ่งแวบโอ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวเมื่อกี้เฉียวเลย
ไป
เสียวไส้ <laughs> เฉียวเลย
อุ้ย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  Jesus Christ
กูนี่ควักดาบเลยแต่แน่แน่แน่ไม่กันกันหลายๆชั้นเนี่ยเผื่อมอนมันบุกมาแล้วได้ปิด
ทำ จะทำน้ำมันให้ อืมเฮ้ยพิชา
เฮ้ยตรงตรงนี้ไม่สำรวจ เดี๋ยวขอไปสำรวจทางนี้
พิชาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ตั้น
เฮ้ย skeleton เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหน
ตาย อุ้ยโอ้โหเหลือครึ่งหัวใจ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไม่อยากดัน
What the fuck
ตีกันหน่อยดิอันนี้ไปเกิดใหม่
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบน
โอ้ย ลบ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 ดิ
ก็ตีกันหน่อยดิ ของมันมีสองอันเดี๋ยวพี่มันเก็บให้ด้วย
อุ้ย
ปาจะไปเกิดใหม่ตอนนี้มันเช้าอยู่
โอเคตายแล้ว
โอ้
มันคงคิด
ดิดติดมุมเลยตีตี
ผิด เอ้ยเดี๋ยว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 
ตีตอนนี้มันจะไปเกิดใหม่
ไม่ไม่ไม่บัมบัมบัมขึ้นไปด้านบนแล้วเก็บอันนี้ให้ด้วยเก็บเก็บโครงกระดูกไว้ปลูกผัก ทำพืชผักสวนครัว
อันนี้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปตายด้านบนหนูไปไปโดดเหวด้านบนหนูไปเก็บของแล้วโดดเหวหนูแล้วก็เกิดใหม่
ทางทางนี้ไหม
เออทางนั้นแหละ เดี๋ยวขอลงไปช่องนี้ก่อน ไม่ได้สำรวจหรอว่าช่องนี้ อุ้ยช่องนี้ก็กว้างนะเนี่ยอ้าวนี่มันทะลุกันเหรอ
เอาถ้าถ้าเมื่อกี้
อ้าว
อ่ะอ่ะไม่รู้ทาง
<laughs> เอามันทะลุกันเฉยเลย
อ่ะไม่รู้ทาง
เจอทางใหม่แล้ว
อ่ะไม่รู้ทางถ้าถ้าไปแล้ว เก็บเก็บของเก็บของเก็บ
อ้าวไม่ไม่มีอะไรเลยว่ะ
โหของเต็ม
เฮ้ย ว้า
แป๊บนึง รอด้วยโอ้ยตอนคืนด้วยว่ะ อ่ะ ตอนตอนคืน
เกิดใหม่มันเกิดใกล้ๆมั้ง
เออเกิดแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งมาทันมั้ง
เออตายสักที
โดดอะไร
โดด
โดด
<laughs> โดดไม่ไม่ใช่หน้าผา
โดดสะพาน
ไม่
<laughs> ว่าโดดสะพาน
มันข้างๆสะพานประมาณประมาณสี่บล็อกที่โดด
อุ้ย skeleton อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
ตาย รอด้วยดิ
มา
ยังไม่รู้ทางเลย
วาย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 เฮ้ยผ่านได้โดนดิเป้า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 เออ
อุ้ยอุ้ยท่าด้วย
ตายละ
เกือบหล่น
ไม่มีเนื้อเน่าด้วยเมื่อกี้โอ้ซอมบี้ไม่ดับกำ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเจอเหล็กมา
เก็บเลย
เออเหล็ก
ทางไหนทางซ้าย
โอ้ยอีกแล้วมีอีกตัว
ทางทางน้ำใช่ไหมที่ชนไปเมื่อกี้
ใช่
ช้าจังวะ อยากอุดเหลือเกิน ทางน้ำไปทางไหนขึ้นขึ้นต่อ
โอ้ยเจอเยอะมาก
ขึ้นต่อหรือว่าไปทางซ้าย ที่ชนมา
เออซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยไม่พี่ผมไม่ได้ลงไปทางนั้นนะ ไปทาง
อ้าวอืม
ทางที่ยังไม่ได้สำรวจอะ
ทางทางซ้าย
เรามาสำรวจนิดหน่อย เจอเหล็กเพียบเลย เป็นถ้ำที่ทำให้ผมรวยมากครับถ้ำนี้สุดยอดจริง แล้วก็หลงทางวกวนตายมากก็เหมือนกัน
Hey you
เห็นเห็น
you what do you
ชื่อตรงไหนก็ตามมาแหละ เดี๋ยวก็เจอ
do you what game ไปไปไปมามา
เออปาล์มเอาท็อตลงมาไหม
ไม่มี
เอา
ไม่เอาลงมา
โอ้ไม่เอาลงมาเลย
เออ
อืมแล้วจะมาทำไม ไปเอาท็อตลงมาด้วยไป
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากเอาเหล็กนี้ลงไปด้วยไหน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  จะไปอยู่แล้วเอาไปเก็บเดี๋ยวเพื่อนตายมามันได้รอด เฮ้ย
โอเคอันเดียวก็ยังเอาเอามา
มา มีสิบเจ็ดอันโอ้โหรวย รวยไอรอน โอเค
ทางไหนแล้ว
บอกเบลท็อตลงมาด้วย
ทางนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปทางไหนต่อ ทางที่สว่างสว่างทางนั้นแหละ
นี่มากาเวลนี่วะ
ว้าย
มึงคงคิด ผิด อย่างแรง
แล้วก็ไปทางไหนวะ มาทางนี้เมื่อกี้มันต้องมีทางน้ำ ไม่รู้อะเดินมั่ว จำไม่ได้เหมือนกันทางไหน เจอรั้วแล้ว พอเจอรั้วก็ไปทางนี้
เอานี่ไงเนื้อซาบิยืมแป๊บ ขอกินกะแก้กระหายหน่อยเนื้อซาบิ
เปิดเจอกระเป๋า
เอาไม่เพิ่มวะไม่พอ
จุ๊บ จุ๊บ
ต่างกันแค่ไหนแต่ว่าขาดกันอ้าวแล้วทำไมได้อ๋อโอเค
คงจะมาไว้ไม่รอสักนาน เผาเผาเผาเหล็กเผาเหล็ก
โอเคครับเอาตรงนี้ก็เป็นเหล็กเหรอ เอาขุดดีครับ
ตุ้งติ้ง
สองสามสี่ห้า มีมาห้าอันเหรออ๋อนี่ไง
ฉันดูดูเธอ
หก เจ็ด เฮ้ยแม่เรียกไปกินข้าวเดี๋ยวอัดคลิปอยู่ โคตรน่ากลัวเลยเอาฝั่งเอาท็อตมาด้วยเอามาให้เยอะเลย
เดี๋ยวครับพอถือ
โอเคนั่งขุด แร่ไปก่อนแล้วกัน โคคงโคโคขุดมาให้หมด
โอเค
ส้มกับช้อนเสือกับมอนทำไมมันนั่งร้องเพลงวะ
เอาไม้มาทำไม
ไอ เอามาเผื่อก็ได้เผื่อได้ใช้ เอามานิดนึงไม้สักสี่อันพอ
นี่เก็บทอดทอดยาทอดยา ทอดเอามาให้
<laughs> ทำไมเขาพูดเรื่องขี้หน้าบ้านวะ
ไปทางซ้าย
โอเคครับผม
ไปไปทางลาวาเนาะ ทางลาวาส่วนมากจะมี
ไหนๆมายัง โอเค
เคเคซ่า ตาลิบัน
เฮลโล รอรับอยู่ ทัดหน่อย สักครึ่งหนึ่ง มันแบ่งกันไงวะ สปินยังไงวะ อ๋อ โอเค มีกี่อัน
สิบห้า
สิบเอ็ด เอ้ยก็ได้
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาต่อ โอเคสี่อัน
เออ
กองหนึ่งทำไม
เอาไปสำรวจทางนี้ก่อน ทางเนี้ย เอ้ย ตัวนี้ เอาแล้วไปปักที่เหล็กเลย ขุด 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 ขุดเหล็กดิ ด้านล่างมีน้ำอีก อ๋อ ทางต่อไป
มอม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 
ทางต่อด้านล่าง
อันเดียวเอาดูขี้ขี้เหนียวจัง
ด้านล่างไม่มีอะไร โอเค ลง ลงด้านล่างเลยแล้วกัน
อุดอุด ไม่ชอบน้ำเว้ยอุดอุดโอเค
กูไม่ชอบมอน
ทุบทุบ
ไม่ได้ไม่ชอบน้ำ ไม่ชอบมอน ตรงนี้มีทาง โอ้ย ทำไม โอ้โห ลงมาถึงลาวาอีกแล้ว มันต่อกันหมดเลยนี่หว่า
ดีแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
คุณเล็กคุณเล็ก
ลง ลงใสอันนี้
โอ้โหโอ้โห
ไปไปไป ขึ้นทาง ไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้ก่อน
ผมไม่ย่องเลย
เอาแล้ว เอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอา
โอ๊ยเจอเอเมอรัล
มีที่ขุดเหล็กก็ขุดมาดิ
เฮ้ย พูดจริงปะเนี่ย เอ้ยเอ้ย ไม่อยากลงไปหาลาวาเลย
เอา
ขุดลาปิด
เอาพังหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เฮ้ย
ขุดลาปิด ลาปิดคือละ
พันรู้สึกตอนนี้ผมถ่ายภาพคมชัดไม่เหมือนตอนที่ผมทำคลิปครั้งก่อนแล้วนะ ตอนที่ เอ่อ ผมพาทัวร์บ้านเสือผมอะ ตอนนั้นรู้สึกผมปรับความคมชัดซะเยอะเลย แต่ตอนนี้ไม่ละ ตอนนี้ลดมาระดับหนึ่ง แต่ก็ยังชัดอยู่ ถือว่าชัด ถือว่าชัดอยู่ ไม่ถือว่าชัดมาก แต่ก็ชัดอยู่
อุ้ยลาวา อุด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 
เฮ้ย ทอดหมดแล้วเว้ย
อุด
ทอดหมดแล้ว เออ หมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย
ที่นี่แหละ
เออ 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 หมดยังวะ หรือว่ามีอยู่ด้านบนอีก อ่ะเจอโคเฉย
โอเค
เก็บไปด้วยแล้วกัน
อุดลาวาได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่ไม่เรา
โอเค ขุดโคไปต่อนะฮะ
ไหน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 พี่โอ
เออ กำลังขุดโคอยู่อีกทางนะ
ซอมบี้วิ่งมา
เฮ้ย แล้วทำไมมันทะลุอีกทางวะเนี่ย
ซอมบี้วิ่งมา
ว่ายว่ายว่ายแมวแมว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
แล้วไม่ตีมันล่ะ
หนีก่อน เข้ามา เข้ามา เข้ามา
โอ้เอาแบตแบตเตอรี่ต่ำ <laughs> โอเคครับ ใกล้เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วขึ้นขึ้นเลยดีกว่า
ขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นอยู่อะ
ไม่รู้เดินไปเดี๋ยวเจอ
ไม่เจอโว้ย
แบตจะหมดแล้ว
ชื่อยังไม่เจอเลย
อยู่ทางไหนวะเนี่ย
ลูกโอนนอนตรงไหน
โอเคครับสำหรับภาคนี้นะฮะ ผมก็ขอจบการ cast อยู่เพียงเท่านี้นะฮะ พาลงเหมืองนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปทำฟาร์มนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม ถ้ายินดีจะแชร์ก็แชร์ไปเลยนะครับผม ผมไม่ว่าอะไร โอเคครับ บ๊ายบายครับ บอกลาด้วยดิ
อะไรครับ
ครับผม